ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
ค่ะ
ค่ะ สวัสั
บ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะค่ะวันยี่สิบสาม
ดีค่ะ
<laughs> กำลังสิยี่สิบสามค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะค่ะแล้วก็ เอฟ ซี เนาะค่ะทางโคราชแม่นบ่ ถามเพิ่นได้มาแล้วเด้อค่ะเด้อป้ายปู่โสมยาสอนสิไปถวายใน มื้อวันที่ยี่สิบสามค่ะตอนกลางคืนก็สิมีมหรสพคือมีหนังเนาะค่ะ
ครับผม
มีหนังตามเว้าเว้ากับปู่ไว้นะคะแม่สมพรก็จัดให้เรียบร้อย แล้วก็ตอนช่วงเช้าเนาะค่ะช่วงเช้าประมาณสามโมงนี่แหละค่ะก็สิมี
อืม
ถวายต้นเงินเนาะค่ะถวายต้นผ้าป่าทางปู่คำตาแล้วก็ สิมีลำค่ะมีลำถวายปู่ย่าลำถวายปู่ย่าแล้วก็พร้อมทั้งแก่ข้าวสารอาหารแห้งเนาะค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถุงเด้อค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถุงค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบที่คือปู่เว้านั่นล่ะ ปู่เพิ่นว่า ไปวัดโนนจำปาให้ไป แก่ข้าวสารอาหารแห้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถุงเด้อว่าซั่นว่าแล้วก็พร้อมทั้งหนังเนาะค่ะหนังตอนช่วงกลางคืนนะคะแล้วก็พร้อมทั้งป้ายนะคะป้าย ปู่โสมยาสอนนี่ค่ะเพิ่นเฮ็ดมาพอดีถึงมื้อนี้เด้อค่ะพอดีถึงมื้อนี้ค่ะ
กับวันนี้นะครับงวดนี้
ค่ะ ก็บ่แน่
ครับผม
<laughs> พิจารณาเบิ่ง
<laughs> ครับพิจารณามึง
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
ครับผม
เนาะค่ะเฮ็ดเฮ็ดอันหอเพิ่นแล้วโดนแล้วเนาะค่ะเพิ่งจะได้ป้ายเพิ่งจะเฮ็ดป้ายมาเนาะค่ะนี่ก็ค่ะ เพิ่นเฮ็ดฝากมาค่ะ ปู่โสมยาสอนเลขที่สี่หนึ่งห้าห้าเปเปสามศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
หยิบจับไว้เอาเสี่ยงโชคไว้ผู้ละใบสองใบเพื่อมีโชคมีลาภค่ะแล้วก็ยังรอติดตามวันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะ มื้อวันที่ยี่สิบสามหาปู่แล้วมีเด็ดเด็ดให้หา แม่ครูก็คือว่าเป็นแนวทางให้เนาะค่ะเนาะทางช่องคือกัน ที่เพิ่นได้มา นี่ล่ะมาถ่ายทำให้ทาง เอฟ ซี ได้ บอกบุญไปนำกันเนาะค่ะว่าอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากร่วมบุญไปนำกันหลายสิ่งหลายอย่างเพราะว่าแม่ครูก็สร้างทางวัดปู่เททองเนาะค่ะวัดปู่เททองก็ พญานาคคู่หนึ่งก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์พร้อมทั้งบูรณะโบสถ์บูรณะหอระฆัง พร้อมทั้งพระสังกัจจายเนาะค่ะที่สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วที่ยังบ่เสร็จก็คือ ประตูโค้งเนาะค่ะประตูโค้งกำแพงวัดแล้วก็พร้อมทั้งแดนนรกแดนนรกก็คือสิสร้างท้าวเวสสุวรรณก่อนนะคะ คือรอฟังงวดนี้ล่ะคันปู่ให้โป้งบาทเดียวก็สิได้สร้างบักใหญ่เลยคันคันมันได้บ่ได้หลายเนาะค่ะเฮาก็ ค่อยเฮ็ดไปคือปู่ว่านั่นล่ะค่ะค่อยเฮ็ดไป เฮ็ดเทื่อละเล็กละน้อยไปบางเทื่อบางทีโชคเฮาอาจสิมาบ่พร้อมกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นี่ล่ะคือเลขปู่ผู้ลางเทื่อผู้ลางคนก็ว่าหนึ่งเจ็ดศูนย์ผู้ลางคนก็มั่นใจตัวนี้แม่นบ่
ครับ
ผู้ลางคนก็มั่นใจหอหอปู่นี่ค่ะปู่สมยาสอนสี่หนึ่งห้าแล้วแต่เฮาสิไปเน้นเอาเด้อค่ะเด้อ
ครับ
เพราะว่าแม่ครูก็การันตีให้บ่ได้ <laughs> นี่ล่ะโชคไผโชคมันเนาะค่ะเน้นเน้นตัวเดียวแด่จังซี่ก็บ่ได้ค่ะเฮาเบิ่งเฮาพิจารณาเบิ่งเพราะว่าแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเออเสี่ยงโชคเบิ่งถ้าผู้ใดเอาไปแล้วถือว่าไปฝันดีเนาะค่ะเฮาก็จังว่ากันอืมจังพิจารณากันเพราะว่าที่แน่ๆคือแม่ครูฝันเนาะค่ะคือแม่ครูฝันแม่นยังน้องหญิง <laughs> เขียนตัวทางหน้าไว้ตัวทางหลัง
บ่
เออแม่ครูฝันดีเนาะค่ะ
กำลังสิโชว์บอกเออ
ฝันดีว่าไปเอาสวิงนะคะไปซอนกุ้งนะคะกุ้งหลายหลายกุ้งมีแต่กุ้งอ้อยต่อยังว่าไปให้ว่าจมขึ้นมากุ้งแตกยาวยาวยาวบ่มีตัวตายเด้คือฝันดีแท้ว่าซั่นสิเป็นจังไดเนาะสงสัยว่างวดนี้เลขปู่สิเข้าบ่คิดว่าบัดนี้ก็เลยมาฝันต่อในคืนเดียวกัน
ครับผม
ฝันว่ารถคันแดงนี่แหละแม่ครูกำลังเตรียมว่าสิไปขับพี่ชายผู้ติดกันกับแม่ครูนายด่วนผู้ที่เพิ่นมาเฮ็ดหัวเฮ็ดห้าวให้อยู่นี่แหละ
ครับ
กะสีเมาๆว่าซั่นขึ้นรถขับรถปู่ไปแล่นหันแม่นแล่นก็สิแม่นแล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนี่แหละแม่ครูว่ายาวไปยาวไปรถปู่สิต่ำว่าซั่นเขาก็เลยเบรกอยู่ดอกแต่ว่าขี่ไปอย่างแรงจนวันสิต่ำพุ่นละจนได้ฮ้องนำเลขรถปู่ก็สองศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะสองศูนย์เจ็ดหนึ่งเด้อค่ะพิจารณาเบิ่งฝันต่อกันกับที่แม่ครูได้กุ้งนั่นล่ะตอนเอาวิ่งไปสอนได้กุ้งนั่นล่ะนี่ละเลขรถปู่ก็มีตัวนี้ล่ะค่ะพิจารณาเบิ่งแต่ว่าก็ลองถามปู่เบิ่งมื้อนี้ก็สินิมนต์ปู่คือเก่านั่นล่ะค่ะว่ามันสิเป็นตัวใดคือแม่นเลาสิให้เฮาเรียกเอาหรือว่าเลาสิย้ำให้วันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะเนาะรอติดตามเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม ครับ
นิมนต์ปู่บัดนี้ค่ะ
ว่าตูได้เป็นตูไหนว่าท่านว่าถ้าเราปูชื่อผักขาวดอกว่าท่านปูชื่อผักขาวจังปอยขาวตัวโตท้องตัวโตดอกว่าท่านวันนี้ก็เหมือนเดิมวันนี้ปู่ก็จะให้เหมือนเดิมนั่นแหละ
ครับ
แต่จะเป็นปู่องค์ไหนเนาะสงสัยจังเลยจะเป็นปู่คือผักขาวหรือปู่ตาหรือปู่โฉมเนาะคือเรื่องสงสัยเรื่องคือรังคนเก็บไว้ในใจเป็นตัวทดพอพอใบนะพอใบได้ว่าพอใบก็วันที่ที่วันที่หนึ่งที่สามใบสักก่อนพอรถตอนนี้ไม่ถึงเมื่อก่อนว่าท่านคือว่าท่านเขาเห็นพอมันบ่ได้ว่าท่านเอาเดี๋ยวพ่อจะใบเลย
ครับ
ก็ถือใบคือจังไหนกินน้ำบักเผา ตั้งใจว่าวิ่งน้ำรอบข้อมันไหวว่าไหวเนาะ มันถือว่าเสียงหรือแล้วปาก มาพอเช้าดี พูดหาโอ้ยกำลังถือเสียงหรือจะปากกินน้ำบักพร้าวทักก่อน จังฝอยเนาะคือน้ำ
ครับ
หนักเนาะ อ้าวน้ำบักพร้าวมาหวานค่ะ
แซ่บแต่ปู
บักพร้าวมาเป็นแค่มาเป็นสวนคนนะว่า
ครับ
มาพ่อมาเกิดน้ำไว้ว่าไหวว่าไหวว่า
เอฟซีมาฝากปูแล้ว
เออเอฟพีทางไกลทางใกล้
ครับ
เออพอเอ้ยทางนู้นกินน้ำบักพร้าว
หามสองคนค่อยไหวนะปูแซงไง
ว้าวว่าเบิ่งทางแล้วดากว่าเขาหนักเอ็นถึงเอ็นถึงเอ็นถึงคุณร้าเบือกโลกหักคุณร้า
ลูกซื้อมาสองถุงปู่
อืม
เออเดี๋ยวพอถึงน้ำบักพร้าว
ครับ
ป้า อีน้ำกองโปเดี๋ยวนะเดี๋ยวพอนับหนึ่งถุงสี่ลูกหนึ่งถุงสี่ลูกสองสี่สี่สี่ ป้า มาหลายคนหลายเกินค่ะ บักพร้าวหลายหลายมือเปล่านั่งหลายคน
ได้พูดป่ะปู
นั่งหลายคนนับว่าควร นับว่าควร เอาจังคือเอาจังคือเอาจังคือ เอาอีหยังมาถวายว่ามา อีนั่งมากเปล่า ลืมเลย
โอ้ป้ายครับป้ายทั้งหน่อยๆโอ้หนักหน่อยกันลืมเลยเอาป้ายครับปู
ไป
มันขี่ไรไป
<laughs>
โอ้
ทางเพื่อนปู่
โอ้เกินพูดเกินพูดเกิน ว่าไม่เป็นนั่งนับบักข้าวหายพ่อ
ข้าข้าหัวขวนปูอยู่เลยลืม
เออมาโผล่มาเกินปูท้องได้ท้องเลขที่ สี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งห้าฟังอีกครั้งนะเลขที่สี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งห้า หอ ปู่โสมได้ท้องสี่หนึ่งห้าคุณนี่
ครับ
อ่านหนักว่าหวาน พอว่าเราบอกเลยเด้ออันนี้เลขที่คือคือสี่หนึ่งห้า
ครับผม
สวยเนาะ
สวยอยู่ครับ
สวยจ้า
งามวะ
งาม
ใบอะไร
ไว้แล้วพี่ปู
โจ๊กขาว เนาะว่าจำเป็นต้องไปนั่งนับเมื่อว่าข้าว เขาเขียนมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วแต่ที่พิจารณาเอาแล้วลูกเด้อ
เกลือกิ้มเกลือเด้อปูเป็นไง
เกลือตึ้งเกลือมีรางวัล
มีรางวัล
มีรางวัลใครคนนั้นจะเป็นคนโชคดี บางเทื่อบางที่ลูกร้านดวงบ่ดีคือกันเมื่อทุกผู้ทุกคนได้
ครับ
ได้เงินกูจ้างกะว่ากูทุกนอนมึงระบักเก้าถุง มึงต้องตายงวดมึงว่าค่ะ กูว่าถือมึงเด็ดขาดว่าค่ะ พอดีออกมากูละตายวันนี้มึงบ่ตายว่าค่ะ โอ้ยจังหวะอึ้งหลังว่าอึ้งพอว่าค่ะกูรักคนใจง่ายเด้อ
ครับ
กูว่าจะมึงกูจะทื่อมามึงกูจะตายย้อนมึงเลยละเออมึงจำไว้นะถ้ามึงไม่ออกกูตายกูนี่
เก้าศูนย์
ว่ามันเขาตายเลย
เก้าศูนย์นี่เนาะปู่เนาะ
เก้า เก้าศูนย์นี่แหละเออตายไปตายกูนี่
ตายไปตาย
เรียกนักเลงเนาะเรียกนักถูกเนาะ
เออศูนย์หนึ่ง
มาโพดมาเกิดเถอะอีร่างกองกอง อ๋อ ให้ออกมาได้เผาให้ออกมาได้เผาผู้ขาเหมาเหมือนเดิมจ้างกับว่าตื้อว่าท่าน งวดว่าหาว่างวดนี่ออกอะไรตัวว่าท่านคือว่าคนเถียงได้
ครับ
เถียงแต่ว่าท่านออกคนใดเถียงชื่อนะ ชื่อตั้งแต่พอว่าท่านบอก กูเหมือนว่ามึงนี่หลายหลายหลายตรงไหนยัดหมอนกับว่าเหมือนหลายหลายตรงไหน กูที่เอางวดนี่ละว่าท่าน ก็ลองดูนะลูกเนาะ
ครับ
จ้า
ดวงใครดวงมันโชคใครโชคมัน ผลถึงท่านกินท่านว่าว่าคือกันเออพิจารณาดู เออว่าอันใดสมควรบ่ไม่สมควรเหมือนเจ้าพอเว่าอยู่นี่เรียกตัวได้ก็เป็นสมควรอยู่ว่าค่ะ
<laughs>
บ้านเลขที่ห้าแต่สูงกับสมควรว่าค่ะ เลขรถพอกับสมควร ปูโฉมงาถอนกับสมควรไม่ใช่แนวสมควรแต่ว่าเงินผู้ขายนี่ที่มันว่าสมควรไม่ใช่เท่งกับเท่ง งวดก้อนกับว่าท่านจานงวดนี่เขาก็ให้เท่งกับเขาว่าค่ะ สงสัยต้องไปหาคือเงินสดคุณนะ
ครับผม
เขาเช่าให้เท่งแล้วว่าค่ะลอตเตอรี่เขากับงานกายไม่ ว่าไม่เงินจ่ายเขาแบบพอว่าค่ะ ไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่ผิดพลาดได้แก้ตัวใหม่ได้นะลูกเนาะ
ครับ
เราเรายังลุกได้นะ
จ้าปู่
ถ้าลุกมาได้ก็มีแต่ตายพ่อให้กำลังใจทุกคน พ่อให้กำลังใจทุกคนนะ
ครับ
ให้รางวัลคนละเท่าไหร่ สมใจนักกีฬาเอาพอเสียหายรางวัลไปเอาวะ
จ้า
เอาละปู่
เอาวะ
เอาจ้าปู่
สมใจเป็นนักกีฬาการลงทุนคุณได้ นักลงทุนต้องเข้มแข็งต้องอดทนกล้าได้กล้าเสียมีแพ้มีชนะคุณนะ
จ้าปู่
ดังนั้นสมควรให้ ถึงรางวัล ถึงจ้างรางวัล ให้ไว้ครับพอให้ไว้ครับชั่วที่หอดวันที่เข้าทาง มันถือดื้อจากพ่อไหลแล้วครับ ว่าเบิ่งหลายคนบ่นอนเบิ่งกันเด้อ โอ้สิบสี่คนเป็นตัว
สิบสี่บ่ปู่
อืม สิบสี่คนเอาหารางวัลคู่ละสิบสี่บาท แค่นั้นจบเนาะ
ครับผม
จำไว้รางวัลมีแค่นี้แล้วลูกเนาะ
ครับ
เออรางวัลปลอบใจ ขนาดว่าถือเรื่องหนึ่งพอนะมาหาอีพอว่าค่ะ ถือว่ามีน้ำใจนะลูกเนาะน้ำใจนักกีฬา เอาไปคนละสิบสี่บาทเพราะว่ามาสิบสี่คนเนาะ
ครับ
มาทิพทีคนเอาแค่นั้นนะ วันที่เท่าสามเอาไหมเอาไหมว่าโตเก่าว่าหลับพอว่าหลับก็แล้วแต่ พิจารณาเอานะลูกนะมีแค่นี้นะลูกเนาะ
ครับผม
จ้า
อ่ะ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมายสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้า
ครับ
ทุกผู้ทุกคนแล้วลูกอ่ะเฮงเฮงรวยรวยเป๊ะเป๊ะถือถือนะลูกนะโอเค
ครับสาธุ สาธุปู่